สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูส้ม ในวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคอมพิวเตอร์ของครูส้มในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ สนุกมากน้อยแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ จะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า debugging นะคะเด็กๆ ซึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็จะเรียกว่าข้อผิดพลาดหรือจะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า bug นั่นเอง เพราะฉะนั้นการหาและแก้ไขปัญหาหรือข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ก็คือการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดนะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า debugging ค่ะ เมื่อเรารู้ความหมายของคำว่าการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมหรือ debugging แล้วนะคะ เราก็มาดูตัวอย่าง การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันนะคะ วันนี้นะคะครูส้มจะมี ตัวอย่างการออกแบบโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาช่วยกันออกแบบโปรแกรมนะคะ เพื่อพาเต่าทองไปโรงเรียนกันนะคะเด็กๆสำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะ เด็กๆลองดูในสนามนะคะ ลูกว่าจะต้องใช้คำสั่งอะไรบ้าง เรามาดูทีละคำสั่งเลย คำสั่งที่1เดินหน้านะคะ จากนั้น หันขวา คำสั่งที่3เดินหน้า คำสั่งที่4เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเราลองมาดูนะ ว่าโปรแกรมที่เราออกแบบเอาไว้นะคะ ถูกต้องหรือเปล่า ผิดนั่นเอง ดูสิเด็กๆคะ เต่าทองไม่ได้เดินทางไปที่โรงเรียนนะคะลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูส้มตรวจสอบนะคะว่า โปรแกรมนะคะคำสั่งไหนที่ผิดนะคะ เรามาดูนะคะลูก จากคำสั่งนี้นะคะ เราช่วยกันตรวจสอบดูเด็กดูออกหรือยังว่าคำสั่งไหนที่ผิด คำสั่งที่ผิดก็คือคำสั่ง หันนั่นเองนะคะ จากที่เราเขียนเอาไว้ว่าให้เต่าทองหันขวา จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็น หันซ้ายนะคะเด็กตอบถูกหรือเปล่าเอ่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะโปรแกรมที่เราเขียนไว้ก็มีเดินหน้า1ครั้ง หันซ้าย แล้วก็เดินหน้าอีก2ครั้ง นะคะ หลังจากเราแก้ไขโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเราลองมาดูว่าเต่าทองจะไปโรงเรียนสำเร็จหรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะลูกไม่ยากเนาะ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ที่2กัน ก่อนที่เราจะตรวจสอบโปรแกรมนะคะเราก็จะมาเขียนโปรแกรมกันก่อนเนาะอันนี้ครูส้มเขียนเอาไว้นะคะลูก มี คำสั่งที่1คือเดินหน้า จากนั้น หันขวา คำสั่งต่อไป เดินหน้า คำสั่งที่4หันซ้าย ดูสิว่าเต่าทองจะสามารถเดินไปกินเฟรนช์ฟรายได้หรือเปล่า จบแล้วนะคะแต่ว่าเต่าทองเดินไปไม่ถึงเฟรนช์ฟรายนะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองตรวจสอบดูสิคะว่าคำสั่งผิดยังไงเอ่ย จากการที่เราตรวจสอบคำสั่งดูนะ เราเขียนคำสั่งไม่ครบใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย จากโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้นะคะให้เต่าทองเดินหน้า1ครั้ง หันขวา เดินหน้า แล้วก็หันซ้ายเต่าทองหยุดอยู่แค่ตรงนี้เพราะฉะนั้น คำสั่งที่ขาดไปก็คือ คำสั่ง เดินหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแก้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วเราลองมาดูนะคะว่าเต่าทองจะเดินไปกินเฟรนช์ฟรายได้สำเร็จหรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะ การที่เราได้มีการฝึกตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่เด็กๆฝึกตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ย จะช่วยให้เด็กๆนะคะมีความรอบคอบแล้วก็ได้ฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะหลังจากดูคลิปของครูส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครูส้มจะมีกิจกรรมเป็นใบงานออนไลน์เพื่อฝึกตรวจสอบหาข้อผิดพลาดนะคะ เด็กอย่าลืมไปทำใบงานของครูส้มนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆมาพบกับครูส้มได้ใหม่นะคะในวิชาคอมพิวเตอร์เวลาเดิมในสัปดาห์หน้านะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมมีพี่แบ่งปันรอเด็กๆอยู่นะคะวันนี้ครูส้มไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ตอนที่ 10 มาทำความรู้จักกับเครื่องมือในโปรแกรม Paint กันเถอะ ถ้าดูตามแผนที่แล้ว ตรงนี้ต้องเป็นจุดสตาร์ทแน่เลย จากสตาร์ทก็ต้องไปที่ All Programs ตรงนี้ งั้นเราเดินทางกันต่อเถอะพี่เมาส์ ไปกันเลย bye bye ไปก่อนนะคะพี่ดินสอ
โชคดีนะครับ
เห็นแล้วนั่นไง บ้าน All Program
ยินดีต้อนรับ ผมคือนายยางลบ จะเดินทางไปที่ปราสาทใช่ไหมล่ะ งั้นเอานี่ไปด้วยนะ
เอ๋เขียนอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะ แล้วมันคืออะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันเครื่องมือในโปรแกรม Paint นี่นา ในการวาดรูปในโปรแกรม Paint นั้น เราต้องใช้เครื่องมือจากในโปรแกรม โดยที่เครื่องมือนั้นจะอยู่ที่มุมซ้ายด้านบน เครื่องมือหลักๆที่เราใช้วาดก็มีสี่เหลี่ยม เรายังสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยการคลิกที่สีตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้ แล้วไปคลิกที่ภาพที่เราต้องการเปลี่ยนสี นอกจากนี้ก็มีวงกลม เส้นตรง และเราก็สามารถวาดรูปได้ตามอิสระโดยใช้ดินสอแบบนี้ และเมื่อเราต้องการลบ ก็คลิกที่รูปยางลบตรงนี้ แล้วเราก็จะลบภาพได้
เมื่อเข้าใจแล้วก็ออกเดินทางได้เลยนะ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ หลังจากที่แบ่งปันได้ข้อมูลการใช้โปรแกรม Paint แล้ว แบ่งปันก็ได้เดินทางต่อไป เอ๊ะ พี่เมาส์ รู้สึกไหมเหมือนมีอะไรตามเรามาเลย ก็รู้สึกด้วยเหมือนกันนะ แต่คงไม่มีอะไรหรอก อะ
แบ่งปันเห็นอะไรถึงได้ตกใจขนาดนั้น ติดตามได้ในตอนหน้าครับ แต่เห็นแบ่งปันแบกเป้เข้าป่าอย่างนั้น เด็กๆรู้ไหมครับ ว่าอุปกรณ์ในการเดินป่าควรมีอะไรบ้าง ใช่แล้วครับ มีดอเนกประสงค์ เอาไว้ใช้ตัด เปิดขวดหรือว่ากระป๋องครับ แล้วมีอะไรอีกครับ ใช่แล้วครับ เต็นท์เอาไว้เป็นที่พักหลับนอนระหว่างทางครับ แล้วมีอะไรอีกครับ ถูกต้องแล้วครับ ไฟฉายเอาไว้ส่องในที่มืด แล้วมีอะไรอีกครับ ถูกต้องแล้วครับ กล้องส่องทางไกล เอาไว้ส่องดูในระยะไกลครับ เอาละครับ ตอนนี้พี่ CPU ก็ต้องไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ